การซักถามเพื่อปิดคำถามค้านเทคนิคพื้นฐานที่ทนายสายว่าความต้องรู้ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawกันอีกครั้งนะครับกลับมาอยู่ในช่วงของ Lawyer Tip เทคนิคทนายความที่ผมจะเอาสาระน่ารู้เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำงานของทนายความเนี่ยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้ผมก็จะมาพูดต่อกันในเรื่องการซักถามเพื่อปิดคำถามค้านซึ่งผมเคยได้พูดไว้อยู่ในคลิปเรื่องการถามพยาน101นะครับว่าการซักถามพยานเพื่อปิดคำถามค้านเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับทนายความที่ขึ้นว่าความนะครับวันนี้ผมจะมาขยายความถึงรายละเอียดทางปฏิบัติเกี่ยวกับการซักถามพยานเพื่อปิดคำถามค้านว่าเป็นยังไงก่อนอื่นไปเข้าใจก่อนว่าไอการซักถามพยานเพื่อปิดคำถามค้านเนี่ยคืออะไรการซักถามพยานเพื่อปิดคำถามค้านเนี่ยก็คือการที่เราคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะถามค้านทำลายน้ำหนักหรือจะเอาประโยชน์จากพยานของเราเนี่ยนะครับด้วยคำถามแบบไหนแล้วเราก็ให้พยานเนี่ยชิงตอบคำถามหรืออธิบายเหตุผลในเรื่องนั้นก่อนเลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ฝ่ายตรงข้ามถามซึ่งมันจะมีประโยชน์ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยากที่จะถามค้านได้เพราะว่าสิ่งที่เขาจะถามค้านเนี่ยได้ถูกอธิบายมาทั้งหมดแล้วแล้วก็มีประโยชน์ทำให้พยานเราเนี่ยไม่ถูกจู่โจมทางการถามค้านนะครับเพราะว่าได้เตรียมตอบคำถามที่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะถามมาก่อนแล้วซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ผมได้จากหนังสือของอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะครับซึ่งผมมาปรับใช้แล้วเนี่ยเห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากเลย
ก็ยกตัวอย่างไว้อย่างเข้าใจง่าย เป็นหนังสือที่ไม่อ่านไม่ได้นะครับ ก่อนจะขึ้นว่าความ แล้วก็เล่มนี้หาซื้อไม่ยากนะครับ ไม่แพงตอนนั้นผมซื้อมา180 บาท
ขั้นตอนในการซักถามเพื่อปิดคำถามค้านเนี่ยเป็นยังไงสำหรับขั้นตอนแรกนะครับคือ 1 การที่เราต้องเตรียมคำเบิกความหรือคำซักถามพยานของเราก่อนนะครับว่าการที่เราจะเอาตัวโจทก์ขึ้นเบิกความเนี่ยเราจะให้เขาเล่าเรื่องราวว่ายังไงการที่เราจะเอาพยานของฝ่ายเราขึ้นเบิกความพยานปากนี้จะเบิกความเกี่ยวกับเรื่องอะไรพยานที่ออกหมายเรียกมาเนี่ยจะเบิกความเกี่ยวกับเรื่องอะไรเช่นมาเป็นพยานเบิกความเรื่องรู้เห็นการทำสัญญากู้เบิกความว่ารู้เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมเบิกความว่าเห็นจำเลยหมิ่นประมาทนะครับเราก็ต้องเตรียมรายละเอียดของเราก่อนหากเป็นคดีแพ่งนะครับก็สามารถทำบันทึกถ้อยคำแทนการซักถามพยานได้ซึ่งบันทึกถ้อยคำแทนการซักถามพยานคืออะไรเนี่ยผมก็เคยได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับหรือหากเป็นคดีอาญาบางทีเนี่ยก็ทำเป็นบันทึกคำเบิกความก็ทำกันเป็นทางปฏิบัติในหลายๆคดีนะครับต่อมาข้อที่2นะครับให้เราคิดว่าหากเราเป็นฝ่ายตรงข้ามเราจะต่อสู้คดีเนี่ยด้วยประเด็นไหนตัวอย่างเช่นหากเป็นคดีแพ่งเนี่ยอันนี้ไม่ยากอยู่แล้วเพราะว่าเราก็สามารถตรวจสอบจากคำให้การได้อยู่แล้วว่าฝ่ายตรงข้ามจะสู้ยังไงหากว่าเป็นคดีอาญาเราก็ต้องดูซิเอ๊ะคดีนี้เขาจะสู้ว่าไม่มีเจตนาสู้ว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยสู้ว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายสู้ว่าเป็นการแสดงความเห็นด้วยสุจริตซึ่งการหาประเด็นข้อต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามมันก็หาได้จากหลายช่องทางนะครับเช่นการดูจากตัวคำฟ้องคำให้การที่เขายื่นต่อศาลดูจากคำแถลงต่างๆที่เขายื่นไว้ระหว่างกระบวนพิจารณาคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวคำร้องขออะไรต่างๆที่เขาจะเขียนเป็นแนวไว้ว่าแนวข้อต่อสู้เขาเป็นยังไงคำร้องฝากขังคำร้องอะไรต่างๆที่อยู่ในสำนวนสอบสวนคดีอาญาหรือข้อมูลที่ได้จากการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนที่จะมาสู้พยานกันเราต้องคิดว่าเอ๊ะหากเราเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราจะต่อสู้คดีนี้ว่ายังไงนะครับแล้วฝ่ายตรงข้ามเขามีประเด็นต้องต่อสู้ยังไงเราต้องตั้งไว้นะครับหลังจากที่เรารู้ว่าพยานเบิกความยังไงนะ ข้อ 2 มาดูว่าฝ่ายตรงข้ามเขาคิดจะต่อสู้อย่างดียังไง ต่อมาคิดเลยว่าจากประเด็นข้อต่อสู้ดังกล่าวเขาจะถามค้านตามประเด็นข้อต่อสู้เขายังไงเพราะหลักๆของการถามค้านเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์2อย่างคือถามเพื่อทำลายน้ำหนักพยานของฝ่ายตรงข้าม หรือถามเพื่อให้พยานฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเบิกความในเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง เราก็ต้องมองมุมกลับไปว่าหากเราเป็นฝ่ายตรงข้าม เราจะถามให้เกิดประโยชน์กับฝ่ายเราได้ยังไงนะครับหรือจะถามเพื่อทำลายน้ำหนักพยานปากดังกล่าวได้ยังไง ตัวอย่างเช่น เราอาจจะต้องการถามค้านเพื่อนำสืบว่าได้มีการชำระหนี้เงินกู้ไปแล้ว เราก็ต้องหมายเรียก statement มาถามค้านถึงการกู้ยืมเงินการชำระหนี้ก่อนหน้า หากเราจะสู้ว่าพยานโจทก์ไม่เห็นเหตุการณ์เราก็ต้องถามค้านในเรื่องแสงไฟในที่เกิดเหตุ ระยะเวลาเห็นเหตุการณ์ ความมึนเมา หรือว่าความสามารถในการมองเห็นของพยาน หรือหากเราจะต่อสู้แสดงความเห็นด้วยสุจริตเนี่ยในคดีหมิ่นประมาทเราก็จะสอบถามถึงที่มาที่ไปของการพูดถ้อยคำที่หมิ่นประมาทดังกล่าวเพราะฉะนั้นให้เราทำตัวเราคิดเหมือนกับฝ่ายตรงข้ามเลยว่า หลังจากที่เราดูคำเบิกความของพยานที่เราทำมาแล้วว่าพยานเราจะเบิกความอย่างเงี้ยหากเราเป็นฝ่ายตรงข้าม เราจะตั้งคำถามค้านว่ายังไงบ้าง ทีนี้พอข้อสุดท้ายพอเรารู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับจะถามพยานของเราด้วยคำถามไหนแล้ว แทนที่เราจะปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามไปถามพยานเราเนี่ยนะครับ เราก็ซักถามเพื่อปิดคำถามค้านก็คือการซักถามเพื่อให้พยานเข้าอธิบายในเรื่องดังกล่าวเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้ฝ่ายตรงข้ามถามค้าน ตัวอย่างเช่นหากเรารู้อยู่แล้วฝ่ายตรงข้ามจะสู้ว่าพยานเราเนี่ยไม่น่าจะมองเห็นเหตุการณ์เพราะขณะเกิดเหตุมืดเราก็ถามพยานนะพยานครับขณะเกิดเหตุเป็นเวลา3 ทุ่มคืนเดือนมืดท้องฟ้ามืดมากเลยทำไมพยานถึงเห็นเหตุการณ์พยานเขาจะไปอธิบายบอกมันมีไฟอยู่ตรงโน้นมีไฟอยู่ตรงนี้ก็ต้องอธิบายให้ละเอียด พยานไม่เคยพบเห็นจำเลยมาก่อนเลยทำไมพยานถึงจดจำจำเลยได้ก็ต้องอธิบายว่าจำเลยมีรูปหน้าตาจดจำง่ายยังไง หรืออาจจะไม่เคยเห็นตัวมาก่อนเคยเห็นรูป หรือสมมติว่ารู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะสู้ว่ามีการโอนเงินชำระหนี้มาก่อนนะครับเราก็ให้พยานเบิกความอธิบายว่าไอ้เงินที่โอนมาก่อนหน้านี้เป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไงบ้าง ก็พยานก็อธิบายว่ามันเป็นเงินชำระหนี้เงินกู้ครั้งอื่นไม่เกี่ยวข้องกับครั้งนี้ หรือถามอะไรก็ได้นะครับที่อธิบายถึงสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการจะทำลายน้ำหนัก หรือต้องการจะเบิกความให้เป็นประโยชน์กับเขาเนี่ยเช่นทำไมพยานเอกสารนี้ไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่พยานเบิกความทำไมพยานถึงไม่มีเอกสารไม่มีคลิปเสียงคลิปวิดีโอมาแสดงประเด็นไหนที่เราคิดว่าเราจะถูกโจมตีเนี่ยให้เราอธิบายไว้ก่อนเลย ผมมาสรุปขั้นตอนง่ายๆเกี่ยวกับการซักถามเพื่อปิดคำถามค้านนะครับก็คือ 1 การเตรียมคำเบิกความหรือคำซักถามพยานของเราก่อน หลังจากนั้นก็ให้คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะต่อสู้คดีเนี่ยด้วยประเด็นข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายว่ายังไง ขั้นตอนที่3เนี่ยคือคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะซักถามพยานของเราด้วยคำถามค้านแบบไหน แล้วก็ข้อที่4นะครับอย่าไปรอให้ฝ่ายตรงข้ามถามค้าน ให้พยานของเราเบิกความอธิบายเหตุผลดังกล่าวมาก่อนเลย อันนี้คือ 4 ขั้นตอนในการซักถามเพื่อปิดคำถามค้าน ซึ่งหากคุณทำตามขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับ จะทำให้พยานของคุณเนี่ยเบิกความได้สอดคล้อง สมเหตุสมผล แล้วก็ยากกับการที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมาถามค้านทำลายน้ำหนักพยานของเรา สิ่งที่เขาคิดจะถามเนี่ยก็ถูก declare ถูกอธิบายกระจ่างแจ้งหมดแล้ว ก็ จะทำให้เป็นประโยชน์ในการทำงานเป็นอย่างมาก คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆและผู้สนใจทุกคนนะครับ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สงสัยอยู่อยากให้ผมทำคลิปเรื่องไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ หากผมชำนาญเรื่องนั้นเดี๋ยวจะทำให้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ